น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความคิดรวบยอดที่จะทำให้ทุกท่านได้ร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในวันนี้แทนนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ
แล้ว เราจะเริ่มพิธีเปิดโครงการสัมมนากันแล้วนะคะก็ท่านจะมาบรรยายพิเศษนะคะในหัวข้อแนวทางการพัฒนาบรรยาย หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่น้องๆนะคะคอยเดินเก็บ ประกาศนียบัตรนะคะจากนั้นก็จะเป็นพิธีปิดโครงการนะคะซึ่ง
ตามการทุจริตภาครัฐเขตห้าจึงจัดโครงการปลุกจิตสำนึกเจ้าหน้าที่ของรัฐ จังหวัดเชียงใหม่รวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน และทีมวิทยากรของสำนักงานป้องกันและปราบปราม
การทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งทางด้านการป้องกันและป้องปรามนะคะ
เข้าร่วมการ
ท่านวรญาณ บุญณราช กับผมนายชิดชนกชุมพล
ในหัวข้อการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยสำนักงานปปทจึงได้จัดโครงการนี้นะคะ
สังคมรวมถึงคุณภาพชีวิตของคนในประเทศ ต้องลดลงด้วยครับ ดังนั้นการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ
เป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่รัฐให้มีศักยภาพไต่สวนเพื่อแสวงหาความจริงและกรณีศึกษาคดีทุจริตของ